ครับอีสานขาเลาะมื้อนี้มาเอาต่อครับ หางแรกครับ ฝนกระตกนี่ครับหางแรก ใหญ่พอดีงามซ้ำนี่ครับ พรานกำลัง ทำอุปกรณ์ นี่ครับปากหูอยู่ทางตื้อ มาอยู่ครับมันต่ำหังนี่ มาแนมเตเวน มื้อนี้พอสี่หางครับมื้อนี้แห่งน่าสิ ทำงานได้สองหางนี่ซะก่อนฝนตกมื้อนี้ เอาครับทำเบื้องขั้นตอนตอน อัดแล้วก็ตอนตัดบานนี้ครับ เอาครับนี่ครับ ถึงขั้นตอนอัดสำลีเรียบร้อยสำลีทากาวแล้วครับกำลังนอกแม่ครับตอนนี้ นี่ครับเริ่มตัดงาไม้งาตอกเตรียมเข้าไปแล้วบาน ฟังเสียงด้วยครับนี่ เสียงแม่มันสั่นอ้าอยู่นี่ ฟังเสียงเพิ่น ถ้าแม่มัน สลบแล้วบานนี้นอกแม่มัน เมากาวแล้วครับเนี่ย
โอเค เสียซ้ำเลย พยายาม สาวรักสาวหลง
เอาครับ นี่ครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับนี่ครับ ระยะ 20 เซนนะครับนี่ นี่ครับปากหูอัดเรียบร้อย หางนี้มันง่ายครับหางต่ำหางนี่ สบายเลยหางนี้เงียบแล้วครับเสียงเงียบแล้ว แม่น่าจะนอกเรียบร้อย นี่
คอนมันได้หันเนาะ
หน้าไผ่เนาะ ไม่เนาะแม่นเลยเนาะ
ตัวพี่คอนมันเนาะ ตัวนี้ตัวประกอบได้นี่ ตัวนี้คอนมัน เคลียร์
เรียนที่ เอาวันนี้ครับเดี๋ยวรอเอาออกมาเสื้อทุ่งเสร็จเรียบร้อยก็ไปมัดรอเบื้องตอนมัดมานี่ครับไปหางที่สองต่อ หางนี้เบื้องกันชัดๆสักหน่อยสักก่อน นี่ครับกำลังตัดแปลง นี่ครับ เอาโอเค ครับอันนี้ทาเบื้องหางที่สองต่อเนื่องนะครับ ครับ ตัดออกมาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ บาดนี้ ไปฮังที่สองครับ บาดนี้ เอาครับ บาดนี้มาต่อฮังที่สองแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ฮังที่สองครับ บ่สูงหลายครับ ตัวนี้ นี่ปากฮูอยู่นี่ครับ ครับ นี่มาขั้นตอนสิอัดเนี่ยครับ บาดนี้ นี่ครับ วางไม้ นี่ครับ ไปกระปับใส่ปากฮู นี่ครับ อัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับ เห็นสำลีบ่ครับ นะครับ ขาวๆ อัดปากฮูเรียบร้อย นอกแม่แล้วครับเนี่ย เอาครับ ขั้นตอนการตัด ถือไว้เด้ อันนี้ก็ขอน นี่แหละตัวนี้ตัวมัดขอนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ ว่าง่ายก็บ่ง่าย
จับไว้เด้อ ไม่ให้เด้อ
ระวัง ระวัง
หลุดแล้วนี่
ไอ้ตัวหลุด โอเคครับ